สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ในเกม ni no kuni Cross World นั่นเองฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะมาทำการเปิดกาชากันครับเนื่องจากตัวละครตัวใหม่มานะครับนั่นก็คือ Emergent ที่ชื่อว่าฟูฟูนั่นเองนะฮะตัวนี้เลยนะครับนะไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะตัวนี้แล้วก็ไม่ค่อยมีคนขิงกาชาตัวนี้สักเท่าไหร่เลยนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเปิดตามตั๋วฟรีที่ผมมีอยู่นะเฮ้ยจะเรียกว่าตั๋วฟรีดีไหมเอาเป็นว่าตั๋วสุ่ม Emergent ที่ผมเก็บมาตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วกันก็จะมาเปิดหาเจ้าฟูฟูนั่นเองนะครับรวมถึงว่าถ้าเราเปิดเนี่ยเราก็อาจจะได้พวก4ดาวที่เรายังไม่เต็มหรือว่าเรายังไม่ขัด10เนี่ยมาเพิ่มพลังให้ตัวเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็คิดว่าน่าจะเปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับส่วนตัวอื่นที่มันจะเป็น meta ในเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยที่เพื่อนๆเห็นมาเนี่ยก็เดี๋ยวถ้ามันเข้ามาเนี่ยก็คงอีกเป็นเดือนนะครับค่อยว่ากันอีกทีตอนนั้นนะครับผมอ่ะโอเคฮะก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยครับว่าเราจะได้หรือเปล่าประมาณ130ใบนะฮะก็ต้องมีบ้างแหละนะครับนี่เห็นหลอดไหมทุกคนหลอดตรงนี้ยังไม่ได้เริ่มเลยนะครับจัดไป ไปครับผมดอกแรก โอ้โหดอกแรกก็เล่นผมแล้วครับโอ้ย อ่ะโอเคฮะถือว่าเซิร์ฟไปก่อนไปต่อดอกที่2มาอะไรทุกคน4ดาวขอเยอะขอเยอะมาหน่อยเพื่อนมาหน่อยโอเคมา1ฟองฮะ1ฟองนี้ต้องไปแล้วล่ะเพื่อนเข้า cutscene เฮ้ยเข้า cutscene เลยทุกคน ถือว่ามันมาหรือเปล่า ฟึบ โอ้ไม่ใช่ <laughs> ธาตุไฟน้องไม้หรือเปล่าหรือสกูลโอ้ย เปิดตู้น้ำก็ยังได้ธาตุไฟสกูลเป็นตัวที่ผมเปิดกาชาน่าจะได้บ่อยที่สุดแล้วนะฮะ อ๋อแสดงว่า patch ล่าสุดมันน่าจะ reset พวก cutscene ออกนะ มันก็เลยมี cutscene อยู่นะครับอ่ะโอเคครับผ่านไป20ใบนะครับไปที่30โรมาอีกแล้วถือว่ามันแตกบ่อยอยู่นะหม้อระเบิดบ่อยอยู่นะครับ อุ้ย rate ดีนะเนี่ย rate ดีนะเนี่ยโอเค ไปก่อนเบาๆเราจะไม่ตื่นเต้นกับ cutscene ครับเราจะค่อยๆดูไปนะครับ น้ำเด้งไปซ้ายไปขวา วนๆขึ้นลงฟึบสีม่วงและโอ้ไม่มียันขึ้นครับ น่าจะเป็นเพนกวินนะฮะ ปาบเข้าไปโอเคตัวนี้ยังได้อยู่นะผมว่าผมก็ยังได้ใช้อยู่นะครับ เอบอนทอเร็กซ์นะครับก็ยังไม่เต็มนะถือว่าใช้ได้ไปต่อไปที่2เลยนะฮะ ขอลุ้นเถอะขอให้ยันมันขึ้นเถอะเพื่อน ซ้ายทีขวาทีหมุนขึ้นวนปุ๊บและโอ้ธาตุน้ำขอซุยริวแล้วกันถ้าได้ขอซุยริว ไม่เอาซีลากูลซุยริวซุยริวโอ้ เฮ้ยทำไมมันต้องเป็นตัวนี้ อยากได้ซุยริวมากกว่าไงคือซุยริวมันได้ใช้ใน episode นี้ชัวร์ๆครับแต่ไอซีลาคูนเนี่ยเอาจริงตอนนี้ก็แทบจะไม่ได้ใช้ละนอกจากว่าจะไปปั้นมันลงลานประลองอิมเจนนะ ก็ โอเคฮะก็ถือว่ายังไม่ได้ตัวอะไรที่เราต้องการนะครับไปต่อครับ40ฮะหม้อระเบิดอีกแล้ววิ rate ระเบิดดีมากทุกคน rate ระเบิดดีมากมาแล้ว1ฟองขอแบบเปิดทั้งหมดไปเลยและลุ้นว่าฟูฟูจะมาไหม ขออ่ะพื้นฟ้า หมุนขึ้นไปลงมาปุ๊บสีทองโอ้โห สปาร์กี้มาสปาร์กี้ก็ได้ครับสปาร์กี้มาโอ้ได้นกครับผม ไบรดี้นะครับตัวนี้ก็ยังไม่ได้ปั้นเลยเอาจริงๆนะ ก็ ยังไม่ได้ใช้งานจริงๆนะครับแต่ถือว่ามันก็แตกบ่อยอยู่นะ หม้อแตกบ่อยอยู่ไปต่อเลยเฮ้ย มันบั๊กปะเนี่ยทุกคน อ่ะหม้อแตกบ่อยไม่เป็นไรแต่ขอตัวดีๆหน่อยเปิดทั้งหมดไปเลยเปิดทั้งหมดไปเลย ฟูฟู มาเหอะว่ายแล้วเนี่ย หมุนขึ้นไปลงมาปุ๊บสีม่วง ยันไม่ขึ้นถ้ายันขึ้นมันก็จะรู้ว่าเป็นยามิอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อันนี้มันคือแบบ พอกพังนะทุกคน โอ เคฮะ ไปต่อถือว่ามันระเบิดบ่อย เฮ้ยทุกคนผมว่า ID ผมกำลังติดบั๊ก คือหม้อระเบิดทุกการเปิด และโอ้ แต่มันไม่มีตัวที่แบบ มันไม่มีตัวที่ถูกใจเราเลยอะผมอยากได้ตัวที่มันเพิ่ม damage ผมแบบซุยริวหรือก็ไม่ก็ได้ฟูฟูไปเลยได้ไหมเนี่ย ไปต่อครับ โอ้ไม่ระเบิดละโอเค หลุดละ <laughs> โอเคหม้อไม่ระเบิดนะครับ โอเคฮะตอนนี้เราจาก133ใบเนี่ยตอนนี้ผ่านไป70ใบละนะครับก็ถือว่าระเบิดโอเคอยู่นะอ่ะโอเคไปต่อ อีก63ใบหม้อระเบิด rate ดี rate ดี rate ระเบิดดีปึ๊บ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  ขอแบบเปิดไข่เป็นตามลำดับตามลำดับปั๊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 บและเรียกเทพออกมา มาเป็น ตัวพื้นฟ้าจงมาสถิตอยู่ในไอดีผมขอละจริงพุ่งลงมาท่าน้ำและโอ้ เมื่อกี้คือสีเขียวหรือสีฟ้านะ เหมือนจะเป็นสีเขียวหรือเปล่า โอ้โอโรโรส <laughs> โอเคสีเขียวนะฮะ ยันไม่ขึ้นเลยนะฮะวงแหวนไม่ขึ้นเลยนะครับอ่ะโอโรโบลอสนี่ถือว่าโอเคนะโอโรโบลอสนี่ผมถือว่าก็ดีนะครับ ไปต่อเลยแล้วกันนะครับไประเบิดอีกแล้วโอ้โหมันปล่อยเลยจริงๆฮะใครที่ดูคลิปนี้แล้วกดไลค์กดติดตามให้ผมเนี่ยขอให้ทุกคนแบบหม้อระเบิดบ่อยๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ขอให้ได้ตัวดีๆแล้วจัดไปเลย กระทิง 43 ใบ จัดไป ระเบิดรัวๆระเบิดรัวๆระเบิดรัวๆมาอยู่มาอยู่ ระเบิดบ่อยมากๆระเบิดบ่อยมากๆและจังหวะนี้ต้องเป็นตัวรุ้งบ้างแล้วแหละต้องมาแล้วแหละจริงๆต้องมาทุกคน ไปซ้ายทีขวาทีหมุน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 ลงมาสีเหลือง สปาร์กี้ไม่ก็อูกี้แน่ๆผมว่า อะไรกี้กี้มาแน่นอนอูกี้โอ้โห โอ้ น่าจะได้4ดาวเกือบครบแล้วนะจากการเปิดตู้ครั้งนี้นะฮะ โอ้ยพื้นฟ้าไม่มาเลยอ๋อโอ้โหไม่ระเบิดแล้วครับ ไม่ระเบิดแล้วทุกคน ไปอีกทีนึง มาหน่อยโอ้ไม่ระเบิดแล้วว่ะ มันหมดลูปแล้วหมดช่วงเวลาแล้วครับ โอเค สุดท้ายแล้วระเบิด มาถือว่าระเบิดบ่อยมากแต่ขอตัวที่แบบเราได้ครั้งเดียวแล้วเราว้าวอะ ไปเลย เอาละ cutscene รอบเนี้ยผมว่ามันต้องรุ้งแล้วแหละมันต้องพื้นฟ้าแล้วแหละ หมุนขึ้นไปแล้วลงมาเป็นธาตุน้ำแล้วยันขึ้นไหมโอ้ยันไม่ขึ้นครับแสดงว่าซุยริวตามที่เราเรียกร้องแน่นอนนะฮะ น้องริวมาแล้ว <laughs> โอ้ยได้จริงๆนะฮะซุยริวนะครับแต่ว่าไม่ได้ฟูฟู <laughs> ไม่ได้ฟูฟูนะฮะ โอเคฮะก็เหลือ3ใบนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดไปเลยแล้วกันนะแบบทีละใบชิวๆนะครับก็ไม่ได้หวังอะไรละนะมันก็คงไม่ได้นะครับจากตั๋วฟรีที่เก็บมานะก็เดี๋ยวเราจะ เก็บตั๋วฟรีอีกจากกิจกรรมจากอะไรพวกนี้นะครับหรือจากการเติมเงินเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีมาอีกเนาะเราก็จะมาเปิดกันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าดวงในการระเบิดหม้ออะไรอย่างเงี้ยโอเคนะ133ใบเนี่ย มันก็คือกดแบบ10ครั้งเนี่ยไป13ทีเนี่ยมันระเบิดไปประมาณ10หรือ9หรือ10ทีเลยนะ คือถือว่าเรท4ดาวเนี่ยค่อนข้างโอเคมากๆสำหรับตู้นี้หรือไม่รู้ว่าสำหรับผมหรือเปล่านะครับก็ถือว่าเรทดีแต่ว่าไม่ออกตัว พื้นฟ้าเลยนะครับนะแม้แต่ตัวเดียวไม่ออกเลยนะแต่ออกตัว4ดาวมาค่อนข้างเยอะนะครับโอเคฮะก็เพื่อนๆลองไปเปิดดูแล้วกันนะถามผมเนี่ยสำหรับความน่าเปิดนะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเทียบกับตัวมังกรใน patch ที่แล้วนะครับทาราโคน่าเนี่ย มันมีความน่าเปิดน้อยกว่านะมันมีความน่าเปิดน้อยกว่าเพราะว่าด้วยความที่ตัวเขาเนี่ยไม่มี CC ที่แบบทำให้หยุดศัตรูได้นะครับแต่ว่ามันสามารถที่จะ slow ศัตรูได้นะครับมันก็เลยอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับทาราโคน่าแต่แน่นอนครับว่าถ้าเกิดใครที่มีฟูฟูเนี่ย มันจะทำให้เล่น episode ได้ง่ายนะครับซึ่งตอนนี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรเพราะว่าตัว episode ที่มาเนี่ยมันเป็นระดับทั่วไปอยู่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าระดับยากหรือว่าโหมด Time Attack เข้ามาเนี่ยมันจะ ค่อนข้างที่จะเห็นผลชัดเจนว่าไอ้ฟูฟูเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายได้แรงมากแล้วทำให้เราจบดันได้เร็วมากๆนั่นเองนะก็ถ้าเกิดมีก็จะเล่น episode ได้ง่ายนะครับอ่ะโอเคฮะก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆลองเอาไปตัดสินใจกันดูว่าจะเปิดหรือเปล่านะครับแต่ rate เนี่ยหา4ดาวก็โอเคนะเปิดค่อนข้างดีเลยนะครับโอเคก็คลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะและถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับผมยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ